โตโน่ ทำไมวันนี้อากาศร้อนจัง
ในรอบหลายปีที่ผ่านมา เราจะเห็นได้ว่าโลกของเรานั้นร้อนขึ้น ร้อนขึ้น และก็ร้อนขึ้นเรื่อยๆ นั่นคือโลกของเราได้เข้าสู่ระหว่างการเปลี่ยนแปลง สภาพแวดล้อมที่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ และสิ่งมีชีวิตต่างๆ ต้องเผชิญหน้ากับสภาพภูมิอากาศ ลม ฟ้า แบบสุดขั้ว ซึ่งเราเรียกกันว่า ภาวะโลกเดือด
มีแต่เขาเรียกกันว่าภาวะโลกร้อน แต่ภาวะโลกเดือดยังไม่เคยได้ยินเลย
หมดยุคภาวะโลกร้อนกันแล้วจ้า
แล้วเจ้าภาวะโลกเดือดมันเป็นยังไง
พวกเราร้อนอยู่นี่ไง ไม่เห็นจะยาก <laughs> อ่ะล้อเล่นน่ะ เข้าเรื่องนะภาวะโลกเดือด คือภาวะที่โลกกำลังเผชิญอากาศที่ร้อนขึ้น ซึ่งเกิดจากการปล่อยก๊าซเรือนกระจก โรงงานปล่อยควันพิษ ท่อไอเสียจากรถยนต์ การเผาฟางข้าว การใช้พลังงานหมุนเวียนที่น้อยเกินไป การใช้พลาสติกจำนวนมาก และการกำจัดขยะไม่ถูกวิธี ถ้าทุกคนทำแบบนี้ แล้วทำไมโลกเราจะไม่เดือดล่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วว่าโลกร้อนก็คล้ายกับโลกเดือด แต่โลกเดือดจะมีความรุนแรงมากกว่า และรุนแรงมากขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นพวกเราต้องมาช่วยกันทำสิ่งนี้ หนึ่ง ใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก เพื่อลดปริมาณขยะ และใช้ถุงกระดาษแทนกล่องโฟม สอง เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับโรงเรียน สาม ใช้หลอดไฟ แอล อี ดี และเปิดแอร์ ยี่สิบหก องศา สี่ เปลี่ยนขยะให้นำกลับมาเป็นของใช้ โรงเรียนของเรามีการแยกขยะอย่างชัดเจน รวมไปถึงเศษอาหารที่เธอทานไม่หมด ก็จะทำให้เกิดภาวะโลกเดือดได้นะใบมน
เราทุกคนควรเริ่มจากจุดเล็กๆ เช่นตัวเราเอง แนะนำเพื่อน แนะนำโรงเรียน เพื่อไปสู่ชุมชนต่างๆ และต่อๆไป เพียงเท่านี้ก็จะช่วยลดภาวะโลกเดือด และทำให้โลกเราเย็นขึ้นง่ายๆด้วยตัวเราเอง
ถ้าเราไม่เริ่ม
แล้วใครจะเริ่ม
คุณล่ะ เริ่มหรือยัง